อีกหนึ่งร้านเด็ดของชาวชลบุรี ที่ตอนนี้เขามีตั้งสองสาขา และเชื่อว่าชาวชลบุรีมากกว่าครึ่งต้องเคยพาครอบครัวมากินแล้วทั้งนั้นกับร้านอาหารที่มีทั้งปลาเผาหมูกระทะส้มตำเนื้อที่กว้างแถมยังมีของเล่นให้เด็กอีก เราอยู่กันที่รักหมูปลาเผาสาขาหนึ่งค่ะ ตอนนี้ร้านเขาเปิดขายอาหารตอนเช้าแล้วนะคะทุกคน กลางคืนว่าเด็ดแล้วกลางวันไม่แพ้กันเลยค่ะเรื่องอาหารเนี่ยต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกจานและของเด็ดของร้านเลยก็คือเป็ดกับซี่โครงหมูทอดกระเทียม เมนูทอดกระเทียมของร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน ถูกใจคนชอบกินกระเทียมแบบเราค่ะ รสชาติของกระเทียมมันจะหวานๆเค็มๆ พอกินคู่กับน้ำปลาของทางร้าน บอกเลยว่าตัดกันดีมาก แล้วทั้งซี่โครงแล้วก็เนื้อเป็ด คือเขาตุ๋นมาแบบเปื่อยๆเลาะง่ายทานง่าย
เมนู signature เป็ดกระเทียม เห็นแค่กระเทียมก็รู้แล้วว่าอร่อยมาก
นอกจากเมนูกระเทียมแล้ว เขาก็ยังมีเมนูกระเพรากับพริกแกงอีก อาหารจานเดียวเนี่ยเด็ดทุกอย่าง
ซี่โครงเปื่อยมากทุกคน เราออกมาได้แล้วก็เป็นแบบนี้เลย
แล้วก็ยังจะมีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวห่อเองกินเองพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด จะเด็ดจริงแบบที่เราบอกหรือเปล่าเพื่อนๆต้องมาลองกันเองนะ แถมถั่วเขายังคั่วเองหอมไม่เหม็นหืนเลยค่ะ แถมเมนูนี้ยังได้รางวัล Thailand Best Local Food หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จังหวัดชลบุรี นอกจากข้าวแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยว และก็ยังจะมีต้มมะระซี่โครงหมู สายคนชอบกินมะระแบบเราบอกเลยว่าร้านเนี้ยไม่มีขม แถมซี่โครงเขาก็ยังตุ๋นมาเปื่อย เพียงแค่โถละ ห้าสิบ บาท คืออร่อยแล้วก็คุ้มมากเลยค่ะ นอกจากเนื้อเป็ดแล้วก็ซี่โครงเขาก็ยังมีเนื้ออื่นๆให้เพื่อนๆได้เลือกทานกันอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยลาย เอ็นข้อไก่ หรือว่าจะเป็น สามชั้นทอด สั่งได้เลยว่าอยากกินแบบไหน อาหารเช้าของที่นี่จะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองร้านอยู่ซอยกสิกรหนองมนนะคะ มาลองแล้วจะรู้เลยว่าร้านเนี้ยเด็ดจริง